เลขสามครับ สวัสดีครับ ผมกบหน้าครับ มือนี้ครับ วันที่ยี่สิบสาม ยี่สิบสาม ยี่สิบสามอย่างไรยี่สิบสามสิงหา มือนี้ครับ ตรงกับวันพระ ผมสิมาขอโชคกับเเม่ฮันนี่ครับงวดวันที่หนึ่งกันยายนสองห้าหกสี่ครับ วันนี้มันเป็นวันพระแรกนะครับ แต่ว่าวันพระที่สองของทุกงวด เป็นวันที่สามสิบ มือนี้ผมสิมาลองขอโชคกับแม่ตั้งใจมากครับ ฝนฝ่ากระห้องครับ เสียงทั้งฝ่าพาฝ่าห้องครับอย่างหนักเลย แต่บ่ฮู้ว่าฝนสิตกบ่ โอเคครับ เดี๋ยวรุ่น เลขบอลกับเลขธูปไปพร้อมกันครับ งวดวันที่หนึ่งกันยายนสองห้าหกสี่ให้ทุกคนมีโชคมีลาภด้วยครับเด้อโอ้ยเสียงฟ้า เดี๋ยวรอลุ้นครับผม ลมแห้งเลยแม่ ปกติเลย สาธุสาธุสาธุ งวดวันที่หนึ่งกันยาหกสี่ ขอโชคด้วยแม่เด้อ ขอให้ธูปเลขตัวนี้ออกมาตรงๆ หรือว่าจะเป็นบอลหรือว่าจะเป็นเลขธูปเนี่ย ขอให้ทุกคนที่เบิ่งคลิปนี้ จงมีโชคมีลาภนำแม่เด้อสาธุสาธุสาธุ กองหนัง เดี๋ยวเราลุ้นเลขธูปนะครับเนาะว่าแม่เราใส่ตัวไหนครับ ขนชิงลูกแห้งครับตอนนี้ ขนชิงลูกสั่นไปหมดเลย เดี๋ยวเราลุ้นเลขธูปครับก่อนที่เราลุ้นเลขธูปเดี๋ยวมาเบิง ลุ้น จับบอลกับผมก่อนครับว่าแม่เราใส่ตัวไหนครับ เลขสามครับ เลขสามนะครับลูกแรกเดี๋ยวสิขอจับเทือที่สองครับ สามสองครับ สามสอง มันออกไปแล้วแม่สองสาม มันออกไปแล้วได้ดิเดี๋ยวผมสิจับเทือที่สามครับ สาธุสาธุสาธุ เก้าครับ สามสองเก้าหรือสามสองหกครับ หลุนมานะครับเด้อเลขบอลงวดวันที่หนึ่งกันยายนสองห้าหกสี่ครับ เลขจับบอลครับสามสองเก้า เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันเป็นเลขเลขธูปที่ผมของงวดที่แล้วได้เดี๋ยวนี้ งวดเลขธูปงวดที่แล้วผมขอได้หกสามสอง จับบอลงวดนี้ได้ สามสองหก
สาม
เออสามสองเก้าเอาตัวเดียวกันเลย สามสองหกสองหกสองเก้านี่บ่ สามเก้าสามหกนี่บ่ งงแฮบงงเลยนี่ <laughs> งงเลยคือเด็กตัวเดียวกันกับเลขธูปงวดที่แล้วเลย เดี๋ยวรอรุ่นเลขธูป ว่าแม่ต้องใส่ตัวใดครับ กะลองพิจารณาเบิ่งครับบ่ฮู้ว่าเลขสิออกตัวใดเนาะแม่เนาะ แต่ก็ขอให้ออกตัวได้แม่เด้อวันที่หนึ่งกันยายนหกสี่แม่สาธุสาธุสาธุ
เอาบอลงวดที่แล้วนะ
บอลครับเลขบอลที่ผมจับได้งวดที่แล้วครับคือเจ็ดหกศูนย์ ผมสิขึ้นไว้เลยครับว่าตามเหมือนเดิมครับ เจ็ดหกศูนย์กับงวดนี้สามสองหกหรือสามสองเก้า ลองพิจารณาดูนะครับเด้อมาฮา ตรงใจที่เข้ามัก เดี๋ยวเราลุ้นเลขธูปครับ เลขธูปครับ ตัวแรกครับคือเลขแปดนะครับ เลขธูปตัวแรกจากเเม่ฮันนี่ครับงวดวันที่หนึ่งกันยายนสองห้าหกสี่ครับ เลขแปดด้วยครับเด้อนี่ ออกมาตัวนะแม่เด้อสาธุสาธุสาธุเดี๋ยวเราลุ้นตัวที่สองครับ เลขธูปตัวที่สองครับจากเเม่ฮันนี่งวดวันที่หนึ่งกันยายนสองห้าหกสี่ครับ เลขเจ็ดครับ แปดเจ็ด เลขธูปเเม่ฮันนี่นะครับ แปดเจ็ดครับ สิมาตัวนี้บ่แม่ โอ้ หูซื้อตัวนี้มือสั่นๆจะได้บ่หูครับ <laughs> สิถือเลขอีบ่งวดที่แล้วผมก็คันมือเด้ คันมือ ก็ถือเลขครับงวดนี้รู้สึกว่ามือที่สั่นๆโหหอดท้อง <laughs> แปดเจ็ดนะครับเดี๋ยวเราลุ้นตัวที่สามครับ แต่แปดเจ็ด แปดกับเจ็ดนี่แปดเจ็ดแปดหนึ่งบ่เจ็ดกับหนึ่งตัวเดียวกัน เดี๋ยวเราลุ้นตัวที่สามนะครับเด้อว่าแม่เราใส่ตัวไหนครับ สาธุสาธุสาธุเด้อแม่เด้อ ขอโชคขอลาภให้ผู้เพิ่นที่เบิ่งคลิปนี้ให้เพิ่นออกตรงเด้อแม่เด้อสาธุสาธุ ให้เพิ่นถือหมดทั้งหมู่บ้านทั้งประเทศเด้อแม่เด้อ เลขธูปตัวที่สามครับออกมาแล้วครับ งวดวันที่หนึ่งกันยายนสองห้าหกสี่ครับเลขธูปเเม่ฮันนี่ครับ มาเบิ่งผมกันนะครับว่าเฮาเราให้ตัวไหนครับ แดงจึงครึ่งครึ่งงวดที่แล้วนะครับ แดงจึงครึ่งครึ่งงวดหกสามสองเลย เอ้ย
ฝา
ฝ่ากระห้องครับปุ่น
เนี่ย
ฝ่าแลบแป๊บๆเลยถูกกับแดงจึงครึ่งมานี่ แปดเจ็ดศูนย์นะครับ เลขธูปงวดวันที่หนึ่งกันยายนสองห้าหกสี่ครับเลขธูปเเม่ฮันนี่ครับแปดเจ็ดศูนย์ ส่วนเลขจับบอลครับ ครั้งแรกได้เลขสามครั้งที่สองได้เลขสอง ครั้งที่สามได้เลขเก้าครับ สามสองเก้าหรือสามสองหกครับเลขธูป โอ้ เลขบอล แต่ว่าของงวดที่แล้วนะครับเด้อ ยังไม่ออกนะครับเลขบอลเจ็ดหกศูนย์ครับ งวดที่แล้วครับจับบอลได้เจ็ดหกศูนย์ ยังไม่ออกนะครับ งวดนี้จับบอลได้สามสองเก้า เลขธูปได้แปดเจ็ดศูนย์ครับ
เจ็ด
มาตัวไหนน้อยเนาะสิมาตัวเก่าบ่แม่แต่ว่ามันก็ตรงกันกับเลขจับบอลนี่แหละ เลขจับบอลได้เจ็ดหกศูนย์
ไม่แปดเจ็ด
เลขธูปกับแปดเจ็ดศูนย์ครับ หรือสิมาเจ็ดศูนย์อีกบ่
เออ
หรือจะมาศูนย์แปดบ่
แปดเจ็ด
โอ้แต่แปดเจ็ดก็งามนะครับเด้อแปดเจ็ดเจ็ดแปดหรือจะเป็นแปดหนึ่ง หรือจะเป็นหนึ่งศูนย์บ่ แล้วแต่มักเนาะครับเนาะ นำเสนอให้ทุกคนในพิจารณาครับไว้เป็นแนวทาง มักบ่มักบ่ว่ากันครับลองพิจารณาเบิ่งนะครับเด้อกับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ บ่ฮู้ว่าเลขสิมาตัวไหนกันแน่ครับเพราะว่าผู้ที่ล็อกฉลาก ล็อกเลขอยู่อยู่กรุงเทพครับ ผู้ที่หาเลขอยู่นี่ <laughs> แต่ก็ขอให้แม่ให้โชคให้ลาภ อีกเด้อครับงวดนี้เด้อหนึ่งกันยายนสองห้าหกสี่ครับ ออกมาตรงนะแม่เด้อแปดเจ็ดศูนย์ครับเลขธูป ส่วนเลขจับบอลครับ สามสองหกงวดก่อนครับเจ็ดหกศูนย์ครับ ออกมาตัวนะแม่เด้อสาธุสาธุสาธุ
ย่านฟ้า
โอ้ยซุมือนี่ไว้ใจบ่ได้เด้อนี่เสียงฟ้าห้อง หกเจ็ดศูนย์
คือยังเปิดได้
โอ้นี่ปิดปิดหมดทุกอย่างแล้ว
แน่นอน
หกเจ็ดศูนย์ครับนี่ตรงกับเลข เลขบอลที่จับงวดที่แล้วเลย งวดที่แล้วผมจับได้เจ็ดหกศูนย์เด้
แน่นอน
เออนี่ตรงกันเลย งวดนั้นเนี่ยที่ว่าจับจับบอลได้ศูนย์ศูนย์เจ็ดนี่แต่ท้ายเจ็ดศูนย์ก็ออกเจ็ดศูนย์นี่
อืม
งวดนี้สิบ่ออกตัวเก่าบ่นี่ <laughs> ออกตัวนี้แท้ๆเลยนี่ หกเจ็ดศูนย์